เฮ้ย ฮะ ไอหมอนี่มันชื่อโปกาย มันกล้าขโมยของจากกลุ่มไตบาคีแถมยังโม้เรื่องนี้ไปทั่วอีก มันมีขับของมันเอง พอแกเจอมัน เอาของของไตบาคีซันยงยีกลับขึ้นมาให้ได้ เฮ้ยวางไปก่อน เออเออ เอาโว้ย สั่งสอนให้มันรู้สำนึกด้วย
Three months is a long time if you don't like it where you are. Three months is forever when the sun don't shine.
เฮ้ยเอาเหอะ หลบได้เว้ยไอ้อ้วน
You just breathe to pass the time.
เฮ้ย
So lucky, so lucky to have it all.
เออเออ เสียบละมึงเสียบเสียบ เฮ้ย เออมึงตายมึงตาย เอ้ยออกที พูดอะไรวะ เอากูเหรอ มึงตาย มึงก็ตาย เออ เออ เฮ้ยมึงตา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 ย เออเออ เออ พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนเรื่องไงว่าเขาห้ามเล่นปืนกันในผับอืออ่ะก็กูไม่รู้อ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยมึงตายมึงตาย อือ อ้าวมามวยไทยเก๊กกับกูอีก ของจริงอย่างนี้ เอ้ยเออเออ หัวหน้าแก๊งมังกรต้องการเจอแก ดูเหมือนแกจะได้เลื่อนขั้นนะ โอ้ส่งสาวดีกว่า อืมตามนัด มีแน่นอน นี่เลมอน ครับท่าน ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้พวกมันไว้ใจเขาแล้ว เขาแทรกซึมได้แล้วครับ Sleeping Dog ขอบคุณซับไตเติลมาที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ